ช่วง Gadget Focus สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต เมื่อพูดถึงโดรนเราอาจจะนึกถึงหุ่นยนต์ติดใบพัด ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลควบคุมระยะไกล ที่ต้องมีพื้นที่ให้เล่นกว้างขวางพอสมควร ใกล้ต้นไม้สูงหรือเสาไฟฟ้าก็เสี่ยง จะฝึกบินก็กลัวพลาด ถึงจะซ่อมได้ไม่ยากแต่ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆเลยค่ะ Gadget Focus ในวันนี้จะมาแนะนำโดรนจิ๋วที่ทำให้เราลืมอุปสรรคที่ว่านั้นไปได้เลยค่ะ กับ Mini Drone CX-10C เรามาดูสเปคเบื้องต้นกันก่อนค่ะ CX-10C ใช้สัญญาณ สองจุดสี่ จี สี่ ช่องควบคุม หก แกนไจโร ตัวโดรนมีกล้องขนาด ศูนย์จุดสาม เมกะพิกเซล ถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอ รองรับการ์ด ไมโคร เอส ดี ใช้แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ตัวโดรนนั้นมีขนาด หกสิบสอง คูณ หกสิบสอง คูณ ยี่สิบ มิลลิเมตร ใช้ใบพัดขนาด สามสิบ มิลลิเมตร และน้ำหนัก สิบห้า กรัมค่ะ จุดเด่นของเจ้า CX-10C ก็คือขนาดของมันนั่นเองแหละค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด หก เซนติเมตรนิดๆ ทำให้ไม่ต้องใช้พื้นที่ในการเก็บหรือใช้เล่นมากสักเท่าไหร่ เพียงแค่มีห้องสักห้องที่กว้างพอ หรือสนามหลังบ้านที่โล่งสักหน่อยก็เล่นได้สบายๆแล้วค่ะ การเริ่มใช้งานทุกครั้งต้องรีเซ็ตตัว controller ด้วยการเปิดทั้ง controller และตัวโดรน เมื่อได้ยินเสียงปี๊บครั้งแรกให้ดันคันควบคุมด้านซ้ายขึ้นสุดปี๊บครั้งที่สองให้ดันลงจนสุด จนได้ยินสัญญาณปี๊บครั้งที่สาม เท่านี้ก็สามารถเริ่มบินได้เลยค่ะ ตัวโดรนจะมีไฟ แอล อี ดี แสดงสัญลักษณ์อยู่ สีฟ้าคือด้านหน้า ส่วนสีแดงคือด้านหลัง ทีมงานคูเทคได้ทดลองเล่นกันอยู่พักใหญ่ๆ ก็สามารถทำให้มันบินขึ้นได้ไม่ยากเย็นค่ะ แต่หลังจากนั้นแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย เห็นตัวเล็กๆเนี่ยบังคับยากใช้ได้เลยนะคะ สำหรับมือสมัครเล่นสุดๆ อย่างทีมงานรายการเราก็บินไปชนโน่นชนนี่ใบพัดกระจุย แต่พอหยิบขึ้นมาใส่ใบพัดเข้าไปใหม่ เปิดปิดรีเซ็ตปุ๊บก็เล่นได้ต่อ แต่พอเริ่มจะชินแบตเตอรี่ก็อ่อนลงแล้วล่ะค่ะ CX-10C มีแบตเตอรี่ขนาดเล็กจิ๋วตามขนาดตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ฉะนั้นมันจะบินได้นานสูงสุดแค่ประมาณ ห้า นาทีติดต่อกันค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะการชาร์จผ่านสาย ยู เอส บี ที่มีมาให้ ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ นาทีก็แบตเต็มเล่นต่อได้แล้วค่ะ ตัวโดรนสามารถบินได้สูงถึง สิบห้าถึงสามสิบ เมตร และก็ไปได้ไกล สิบห้าถึงสามสิบ เมตร เช่นเดียวกันค่ะ กล้องขนาด ศูนย์จุดสาม เมกะพิกเซล ที่ติดมากับตัว CX-10C สามารถถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ โดยการกดปุ่มที่ตัว controller เพื่อเริ่มถ่าย และต้องกดอีกครั้งเพื่อหยุดถ่ายทุกครั้งก่อนปิดสวิตช์ที่ตัวโดรน ไม่เช่นนั้นมันจะไม่บันทึกลง micro เอส ดี card ที่เป็นช่องเสียบเล็กๆอยู่ด้านข้างค่ะ น่าเสียดายนะคะที่เราพยายามที่จะถ่ายรูปและวิดีโอครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ micro เอส ดี card ที่ทางรายการเราใช้นั้นมีปัญหาทำให้ไม่สามารถเอาภาพมาโชว์ให้คุณผู้ชมดูได้ค่ะ CX-10C เป็นโดรนที่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ พอเริ่มจะชินแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้น ใครๆก็สามารถเล่นได้ โดยความเล็กจิ๋วของมันจึงไม่เหมาะสำหรับที่ชุมชนที่มีคนอยู่เยอะๆ เพราะว่ามันเล็กมากจนเหมือนยุงบินไปบินมา อาจจะบินไปชนใครเข้าได้ค่ะ ทีมงานเราคิดว่ามันเหมาะเอาไว้ฝึกบินก่อนที่จะเริ่มจับโดรนตัวใหญ่ เพราะเจ้าตัวเล็กเนี่ยบินยากกว่า เพราะไม่มีระบบช่วยบังคับใดๆ ฝีมือคนเล่นล้วนๆ ไม่เหมือนโดรนใหญ่ที่มีทั้งระบบช่วยทรงตัวหรือ จี พี เอส เป็นต้น มินิโดรน CX-10C สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Gizman ทุกสาขา ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท มี สอง สีคือสีดำและสีส้ม สามารถลองเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ gizman lifestyle dot com ค่ะ